ทราบไหมผู้เป็นเบาหวาน น้ำตาลสูงในเลือด ทำให้กล้ามเนื้อลดเร็ว 2 เท่า 3 เรื่องต้องรู้เกี่ยวกับคุณประโยชน์ของอาหารโปรตีนสูง ข้อ 1 แพทย์วิจัยกับ 2,600 คนนาน 6 ปี พบว่าผู้ที่เป็นเบาหวานกล้ามเนื้อสลายเร็วถึง 2 เท่า ผลเสียเมื่อมวลกล้ามเนื้อลดลง กล้ามเนื้อขาไม่มีแรง เสี่ยงการลื่นล้มง่าย สาเหตุกระดูกหักในผู้สูงวัย ภูมิคุ้มกันต่ำป่วยง่าย แต่ถ้ามวลกล้ามเนื้อสูงจากการเสริมอาหารโปรตีนคุณภาพสูง ระบบเผาผลาญจะดี ไขมันสะสมจะน้อย รูปร่างจะดี ลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวาน และน้ำตาลในเลือดสูงได้ค่ะ ผู้ที่อยากลดน้ำตาลในเลือด ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กินโปรตีนเพียงพอ เน้นเวย์โปรตีนไอโซเลต 100% โปรตีนคุณภาพสูง ที่ใช้ในโรงพยาบาลเหมาะกับผู้สูงวัย เพราะเวย์โปรตีนไอโซเลตร่างกายสามารถดูดซึมสูงมาก นำไปสร้างกล้ามเนื้อได้ถึง 92% และเกิดของเสียน้อยกว่า จากการวิจัยเวย์โปรตีนจะดูดซึมและนำไปใช้งานได้ดีกว่าโปรตีนถั่วเหลืองและนมทั่วไป จึงได้ประโยชน์สูงกว่า ข้อ 2 น้ำตาลในเลือดสูง ก่อให้เกิดไขมันสะสม สาเหตุหลักของโรคอ้วน เมื่อกินน้ำตาลเกิน ระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้น ร่างกายจะดึงน้ำตาลเอาไปเก็บเป็นไขมัน ก็จะอ้วนขึ้นง่าย ผู้ที่ติดการกินน้ำตาล เมื่อน้ำตาลในเลือดลดต่ำกว่าปกติ ก็จะทำให้หิวบ่อย และอยากกินจุบจิบระหว่างมื้อ และจะเกิดการอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นไปอีก ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงตลอดเวลา และเป็นเบาหวานในระยะยาว ดังนั้นเราต้องกินอาหาร 5 หมู่ให้สมดุล เลี่ยงการกินน้ำตาล แต่ไม่ใช่การงดกินกลุ่มแป้งและคาร์โบไฮเดรต เพราะจะเกิดความไม่สมดุลและอาจเป็นอันตรายได้ การเลือกอาหารสุขภาพเพื่อคุมน้ำตาล จึงควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ กินเสริมเวย์โปรตีนไอโซเลตคุณภาพสูง ปริมาณโปรตีนให้สูงเพียงพอ 1 กรัมต่อ 1 กิโลกรัม ของน้ำหนักตัวเราเองในแต่ละวัน เช่น ถ้าเราหนัก 60 กิโลกรัม เราควรจะกินโปรตีนให้ถึง 60 กรัมต่อวัน โปรพลัส โปรตีนเชค ผู้เชี่ยวชาญได้พัฒนาโปรพลัส อาหารเหลวควบคุมน้ำตาลในเลือด สารอาหารครบ 5 หมู่ มีเวย์โปรตีนไอโซเลต 100% ไม่มีน้ำตาล ในโปรพลัสมีส่วนผสมสำคัญดังต่อไปนี้ 1. เวย์โปรตีนไอโซเลตเข้มข้น โปรตีนคุณภาพสูง ดูดซึมง่าย ไร้ไขมัน ไม่มีน้ำตาล อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็น 9 ชนิด 2. โปรไบโอติก บาซิลัส โคอากูแลนส์ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยระบบย่อยและลำไส้ เพิ่มการดูดซึมสารอาหาร 3. อินูลิน เป็นอาหารจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารที่ดี ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอล เป็นพรีไบโอติกธรรมชาติ 4. เบต้ากลูแคน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านเซลล์ร้าย ลดไขมันเลว ควบคุมระดับน้ำตาล 5. วิตามิน B รวม วิตามิน B2 บำรุงผิวพรรณ ลดไมเกรน วิตามิน B5 ช่วยอาการเหน็บชา วิตามิน B6 ป้องกันการเกิดนิ่วในไต ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ 6. ไขมันดีจากน้ำมันทานตะวัน ช่วยลดไขมันเลว LDL และไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ลดความดัน แก้อาการท้องผูก ขับเสมหะ 3 จุดเด่นโปรพลัส อาหารเสริมโปรตีนคุณภาพสูง 1. โปรตีนสูง 28 กรัม ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ 2. เสริมภูมิคุ้มกัน 3 เท่า 3. ช่วยระบบย่อยอาหาร 3 เท่า นวัตกรรมคริสตัลเจล รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนผง แต่กลายเป็นเจลในแก้ว เจลมีโมเลกุลเล็กกว่าสารอาหารแบบเม็ด ผง น้ำ ดูดซึมไวใน 3-15 นาที เพิ่มการดูดซึมสารอาหาร 5 เท่า อิ่มนานได้โปรตีนสูง 28 กรัม พร้อมจุลินทรีย์ดีและไฟเบอร์สูง ชงดื่มง่าย ละลายดี รสชาติอร่อย ดื่มให้สุขภาพแข็งแรงใน 1 แก้วต่อวัน สนใจเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ